JoyJoychannel มาแล้วครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับพบกับผม JoyJoychannel ครับผมวันนี้เขาจะมาทำเมนูแกงอ่อมจิ้นควายนะครับ มาครับมาลงมือหั่นเนื้อกันเลยครับ หลังจากที่เขาหั่นเนื้อเสร็จนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปตำน้ำพริกนะครับ เครื่องก็มีหอมขาวนะครับ เมล็ดผักชี บะแคนนะครับตะไคร้ แล้วก็พริกแห้งนะครับ ใส่ตำไปเลยครับ หลังจากที่เขาตำเครื่องพริกแกงเสร็จนะครับเขาก็เอา มาคั่วน้ำมันนะครับ ให้หอมๆครับ น้ำพริกแกงจะล้ำล้ำกับอยู่ที่น้ำล้างโคกนี่ครับใส่ไปครับ รากผักชีครับใส่ไป เพิ่มความหอมครับ นี่ครับเราก็เอาเนื้อที่เขาหั่นนะครับ เขาใส่ ไปกับพริกแกงนะครับคั่วให้มันหอมๆครับ ใครชอบคลิปแกงอ่อมนะครับก็ขอให้กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม JoyJoychannel ทำคลิป ต่อไปนะครับ เราก็เพิ่มความเข้มข้นนะครับใส่เลือดลงไปครับ น้ำมันจะได้ข้นๆนะครับ หลังจากที่เราคั่วได้ที่นะครับก็เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำใส่ไปเลยครับ น้ำก็เดือดนะครับเดี๋ยวเราก็เติมเลือดใส่ไปเลยนะครับใส่ไปถึงเลือดก้อนเลยครับน้ำมันจะได้เข้มข้นครับ นี่ครับใส่ลูกโดดไปเลยครับ ใส่แล้วก็กวนไปเลยครับ ตามด้วยผงนัวนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับเพิ่มเติมด้วย รสดีสักจ้อนนะครับใส่ไปเลยครับ ส่งกลิ่นหอมขนาดครับผมแกงอ่อมจิ้นควาย เราก็จะเอาผักเข้าใส่นะครับผักก็มีใบโกสนนะครับ ใบบักกูด หอมป้อมเปอร์นะครับใส่ไปเลยครับใส่แล้วก็กวนไปเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราใส่ผักลงไปผักก็ได้หยอบแล้วนะครับเราก็คนใกล้จะสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักป้อมต้นหอมเนาะ ปิดแก๊สเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาผักชีนะครับผักป้อมต้นหอมเข้าใส่เลยครับ ใส่เทลงไป มาครับมาครับมากินข้าวด้วยกันครับ แกงอ่อมจิ้นควายนะครับน้ำข้นข้นหอมหอมเผ็ดเผ็ดแสบแสบครับ มาครับ มากินด้วยกันเนอะ